เวอร์ เธอเล่นใหญ่มากเลย
อันนี้น้อยต้องรอบูมรอบูมอุ้ยพี่
โอ้ย ใช่ไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สีเงินแบบอลังการดูแพงมากให้ราคา 399
พี่ดิวให้เท่าไหร่นะให้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าหนูมีคูปองให้เหลือ269ค่ะ
โอ้
โอ้
มา เรามาให้พี่ดิวทากันให้ดูดีกว่า
โอ้ my god มี
พี่ดิวเปิดยังไงอ่ะ
เห็นแบบเปิดยังไง
อย่างนี้โอ้โหว้าย
นี่อ่ะมีปั๊มมีอะไรคือ
เกินมาก
ด้วยมันใกล้เทศกาลด้วยซื้อเป็นของขวัญก็ได้ซื้อใช้เองก็ได้แพ็กเกจก็คือแบบ
เออ
เกินมาก
เกินราคาแล้ว200กว่าบาทแพ็กเกจนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะ
นาทิสค่ะ
นาเทส
นาทิสค่ะ
นาทิสอ่ะพี่ดิวทาสีไหนดีหนูอยากเห็นแล้ว
มีทั้งหมด4สีไม่ต้องเลือกเยอะเพราะว่าแบบยิ่งสีเยอะก็เดี๋ยวนั่นก็สวยนี่ก็สวยอันนี้ก็คือนี่เลยค่ะไม่ต้องเลือกเยอะ
โอเค มาค่ะทุกคนค่ะคนดูขึ้นแล้วกดหัวใจมา55ล้านหัวใจให้กับพี่ดิวมา
โอเคมาเลยค่ะ
เย
เลย
้
อันนี้คือสีที่แบบเหมาะกับบูมมากนะ
จริงเหรอแม่มา
เบอร์อะไรคะพี่ดิว
นี่ค่ะแดงแบบฆ่าไม่ตายอ่ะ
เอาเลยค่ะแม่ต้องทาให้ลูก
บูม เออเนื้อก็คือดีมาก
เฮ้ยเราดู
อืม
แม่คะ
เบอร์ตรงไหนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวตะกร้าปิดอยู่เดี๋ยว
อ่ะนี่
แอดมาครับ
แป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ตะกร้านี้หรอ
ตะกร้าปิด
ใช่ค่ะเขาส่ง
ไม่เป็นไรยังไม่จับเวลา
ยังไม่จับเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทารอ
อ่ะทารอทารอ
ทารอทารอ
บูม
อืม
ช่วยทายหน่อยดิ
เป็นตัวนี้นะคะ
บูม
โอเค
สวย
เจ๊
อุ้ยมึงเป็นแดงที่
อ่ะ
อืม
ผู้ชายชูด
เป็นแดงที่แบบผู้ชายชูแดงแบบฆ่าไม่ตาย
อยากให้พี่ดิวทาสีแดงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าลองสีอ่อนก่อนดีกว่า
แต่ฉันไม่ได้ทาสีแดงมานานแล้วนะรู้ปะ
ลองไหม
หรอ
แบบนานมากแล้วไม่ได้เป็นคนทาสีแดงมานานมากแล้ว
เดี๋ยวรอตะกร้าก่อน
แทรกนิดนึงค่ะ ลูกค้าถามว่ามีกล่องไหมมีกล่องนะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
กำลังแก้ไขแล้วอ๋อกล่องมาแล
เออให้ทั้งกล่องให้ทั้งครบทุกอ้ย่างคือให้ซื้อไปเป็นของขวัญแจกได้เลย
ว อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ผิดตะกร้าใช่ไหมเลยเหลือ269ใจหายใจคว่ำกระมังเลยค่ะเมื่อกี้
อืม
ตอนนี้เหลือ369ค่ะถูกต้องแล้ว
369
เราดูเบอร์ตรงไหนคะพี่
นี่ใต้ตุ
ใต้ตุด
เอาตูดสิตูด
อันไหนไหน
ตูดนะ
อ๋อไม่ใช่
มีไหม
อันนี้เนาะ
อ่ะนี่
อุ้ยนี่ 03 อ่ะพี่ดิวทาสีอ่อนก่อนแล้วค่อยไปสีเข้ม
ใช่ ปากฉันเล็กลงมากเลยอ่ะ
อืม
ในไลฟ์อ่ะไม่ได้เติมปากเลยอ่ะ
แม่เติมเลยอ่ะแม่เติม
โอ
ไม่
้
ปาก
ได้เติมปากเลยอ่ะ
พี่ดิวอยากทาสีอะไรคะ
เติมเลยมามี
มา
02ก็ได้02ก็สวย
ศูนย์อันนี้ของหนู 03หนูทา03ก่อนนะ
สิ
อันเก่าเช็ดอันเก่าออก
เช็คก่อน
อ่ะบูม
เจนนี่จะทา03แล้วเดี๋ยว ให้พี่ดิวทา
เหนื่อยเหรอบูมเหนื่อยเหรอบูม
ไม่แม่ตกใจมาดามลิซ่าอยู่เมื่อกี้
ขอบปาก ขอบโอเคครับ
อีเจน
ทำไมบูม
อีเจนมึงหันมาดูดิ กูว่าทำไมคนกด
ว้าย
ขาวเลยเนาะ เฮ้ยอันนี้ 03พี่ดิว
สว่างเลยอะ
เฮ้ย 403
อย่าเพิ่งทานะ
สีสวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเจนจะหันกล้องไปให้
เจนสวยกว่าสีเดิมนะ
จริงปะ
เธอดูละมุนขึ้นนะอ่ะถามทีมงานหลังบ้าน
อุ้ย จริงปะพี่
สวยกว่า
วันนี้ดูไม่ป่วยค่ะ
โอ้ย
เป็นสีที่ดูไม่ป่วย
วันนี้ไม่ป่วยแล้วนะ
แล้วก็สวยด้วย
อุ้ยพี่ดิวทำถึงมากเลยอ่ะสวยมากสวย
03 โอ้ยสีสวยอ่ะ
แล้วแพ็กเกจก็คือแบบเกิน200แล้วแค่ค่าแพ็กเกจ
สวยสวย
อืม
จิ้งก็ไปเท่าไหร่แล้ว
อ่ะขอดูพี่ดิวดีกว่าพี่ดิวจะทาสีอะไร
บูม
นี่ดู
มันเป็น reflect นะคะระวัง อันนี้เบอร์03 ของเจนนี่
เอาอีกไหม
อุ้ยสีคือใช่เลยอ่ะ
กูกลับไปก่อน
สีน่ารักบูม เลย <laughs> บูม
สวยมากอ่ะจับเวลาเดี๋ยวจับเวลา
อ่ะ ดูสิ อันนี้เป็นชมพูที่ถูกต้อง
เลิศ ดูปากพี่ดิวทุกคน
เมื่อกี้ปากมาเล็กกว่านี้นะเนี่ยพอทาไปแล้วปากดูใหญ่ขึ้นเลยอ่ะไม่ต้องไปฉีดแล้วนะ
อันนี้ ดูใหญ่เลย ไม่ต้องแล้ว
อ่ะสีนี้ก็สวย
โอ้ 01ก็เลิศ
อุ้ยสีสวยหมดเลย
อันนี้ 02 เหรอคะ
ลูกคุณหนู
นี่02
อ่ะหนูขอ02
มานี่
เดี๋ยวหนูจะสวอตให้ดู
บูมทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
เราขายลิปไงแม่เราต้องโชว์ปาก
พี่ดิวหนูอยากเห็นพี่ดิวทาสีแดง
เอาได้มา
อันนี้ให้ดู02เดี๋ยวเราให้ดูสีแดงนี่ค่ะ ทุกคนมา
มาละ
นางร้ายคนใหม่ป้ายแดง
ฉันเก่าแล้วนะ
โอ้ขอโทษ แต่หน้าสวยตลอดการสวยจริงจัง
แต่ ขอบคุณค่ะ
เออเออ
พี่ระวังเดี๋ยวนะอุ้ย
เฮ้ย
มันเป็น
ทาไม่ไปไหนกับกระจกอ่ะ
หนูกลับให้หนูกลับให้
นี่อย่าพึ่ง ลืมบอก ใครที่ซื้อสีแท่ง กดสีแท่ง
อ่ะฮะ
ได้ไปเลยกระจก
กระวีเหรอ
โอ
กับหวีค่ะ
แม่ โอ
เป็นกระจก้พกพานะคะ
้
เลิศ
กับหวีนะคะหวีนะคะ
อ่ะพี่ดูทาเลยค่ะ
แล้วก็กระจกนะคะอ่ะค่ะ
อุ้ยสีแดงจะมาแล้วว่ะ เฮ้ยตื่นเต้นนะ
นี่อันนี้
โอ้ยสีสวยมาก
พี่นาวินต้ามาแล้วค่ะกำลังจะขึ้นต่อนะคะ อ๋อ พี่ดิวนี่คือพี่
ใช่ปะ
นี่คือแบบเหมือนในละครเลยเนาะ
โอ้โห เออ
ใช่ไหม
เออบูมมึงอยู่ร้านไหน
อ่ะ
อู้
สวยมาก
มึงดูพี่ดิวเร็ว
โอ้โห
ที่สุด
ลูกก็ตกใจตื่น คนสวยมาก
โลดมาก
ใช่
ของเจนนี่เบอร์อะไรนะคะเมื่อกี้03
02มั้ง
3
03ของดิวสีชมพูเมื่อกี้คือ02
อ๋อ
อันเนี้ยเสือสีแดงนี่ก็คือ 04
04เดี๋ยวเจนมาดู 04อ่ะเพื่อน
อ่ะ ดูดิคือคนละลุคไปเลย
คนละลุค บูมก็
ซื้อสีแท่งเนี่ยนะรับไปเลยนะคะหวีแล้วก็กระจกอันนี้คือเป็น
สีแดงสวยมาก
นี่ 1 2 3 4สวยทุกสี
ของแถม
โอ้
สี
ใช่
โห
แดงต้องอยู่ตรงกลาง
สวย
1กับ3
มีไฮยาลูรอนปากไม่ตกร่องบำรุงด้วยแล้วก็แบบว่าไม่มีพาราฟินคือทุกอย่างคือแบบ พาราเบนพาราเบนพูดผิดพาราเบนพาราเบน
เออ
1 2 3 4
อ่ะ สวยทุกแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันตกร่องทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็แบบไม่มีพาราเบนซึ่ง
เลิศ ค่ะ
อ๋อ
แบบว่ามันก็คือเหมือนคล้ายๆ plant based คือแบบว่า
เออ
รักษาโรครักโลกมากคนท้องทาได้อะไรอย่างนี
ถูกพี่ดิวทาเบอร์ 4จ้าเขาถามว่าสีติด้ทนไหมคะ
สีติดทนค่ะติดทนสุดๆ
อ่ะ 40,000แล้ว 40,000แล้ วยืนยันกันมาเรื่อยๆเลย
แม่เหมือนไม่ติดเลยปะเหมือนแบบพอเซ็ตตัวแล้วจูบไม่หลุดปะ
ใช่มันก็แบบ มันต้องเซ็ตตัวก่อนอะ
เฮ้ย ไม่ติดหรอ
ต้องรอเซ็ตตัว
เนี่ยมันก็ไม่ติดนะฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
ใช่ใช่
นี่เมื่อกี้เพิ่งทาสีแดงนะ
ใช่
อืม อืม
อืมเลิศว่ะ
วู้ จบจ่ายจิ้มเจนนี่ซื้อสีแท่งค่ะไป
เออเจนนี่ก็ใช่เจนนี่ซื้อสีแท่งก็จะได้หวีกับกระจกไปด้วยนะคะ
อ่ะฉันกดซื้อแล้ว เลิศอุ้ยแล้วตอนนี้มีคูปองเข้านะจาก399เหลือ369พี่ดิวเขาบอกให้ขายของแบบนางร้ายหน่อย
ก็คือถูกไปอีกอ่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวหนูซูมให้
จะซื้อไหมคะ
นี่ร้ายเหรออันนี้ผู้ชายหลงรักปะ
อยากได้ไลฟ์แบบไหนมึงต้องถามแม่ว่าอยากได้ไลฟ์แบบไหน
แบบว่าแว้นแว้น
อยากไว้มึง
ได้ พี่ล่าสุดพี่พุทธพี่จุ๋ยคือมึงเลย
ได้
ใช่ไหมมึงจะซื้อไม่ซื้อ
เออ
ได้กว่านี้อีกแม่ได้กว่านี้อีก
ได้กว่านี้อีก
ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวจะเรียกเด็กแว้นมาให้หมดเลยนะแก๊งฉันน่ะเออ
เออ
มึงจะซื้อ
ดูอุ้ยตะกร้าขึ้นหมดกดหยุดเวลาแป๊บนึง
ตะกร้าขึ้นหมด
ตกใจนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ดูหน้าพี่ดิวดิ
บูมกดหยุดเวลาก่อน
เดี๋ยวหยุดเวลาก่อนค่ะตะกร้าเป็นไรครับ
หมดไหม
ฮะพี่ตอบเป็นอะไรนะ
หมดจริงหรือว่าอะไร
ไม่นะ
TikTok กลับหมดแล้ว
หมดไหมป้านา
จำหน่ายหมดแล้วครับ
รีบหมดจำหน่ายหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่เขากำลังเติมปะ
เขาขึ้นจำหน่ายหมดแล้ว
แป๊บนึงค่ะกำลังเติมขายได้70,000หมดแล้วตกใจนะ
ลดเนาะ
เอามาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีเท่าไหร่กันนะ
อุ้ย
3,000มีแค่นี้
ไม่หมดแล้วนะจะหมดยัง
แรงมากอะให้ดูสียั่วๆ
ให้ดูก่อนไว้ก่อนแต่ถ้าตะกร้าขึ้นรีบนะเพราะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
บูมเลิศอะชอบมากชอบแพ็กเกจมากมึง
มึงเขาใส่ใจ
ถ้าผู้ชายซื้อให้คือ
อะไรแม่
ใช่คือเขา
แต่งงานด้วยเลย
สวยใช่ไหม
ฮะ
ผู้ชายซื้อแบบนี้ให้แต่งงานด้วย
แม่นั่นแหละ
อย่าไปชมมันเถอะมันแต่งตัวยั่วพี่แดนกับพี่แพตตี้
อ๋อ
พี่โดมกับพี่แดน
ครอบครัวพี่โดมด้วย
หนูทำ
เขาให้เล่นแพ็กเกจเลย
ครอบครัวเขามีปัญหาอยู่
แพ็กเกจสามารถหมุนเล่นได้นะเวลาเหงาๆตรง
หมดได้
เห็นไหม
กลาง
เชื่อปะมันหมุนได้ใช่ไหมอีนี่ก็นึกว่าชำรุดก็เลยแบบ
ไม่ต้อง
ไม่ได้ชำรุด
ก็เลยพยายามแบบ
มันเป็นลูกเล่นมันเป็นลูกเล่น
ก็เลยเก็บไว้แบบไม่ให้ทุกคนเห็นว่ากูทำมันให้มันหักหรือเปล่าวะสรุปมันหมุนได้
แอปเงียบๆอ่ะ
มันหมุน
เนี่ย
ดีไซน์มาแบบนี้ค่ะ
ได้คือเขาแบบว่าดีไซน์มาให้เป็นแบบลูกเล่น
อ๋อลูกเล่นอ๋อ
เลิ
<laughs> ยิ้มแห้งเลยคือ
ศ
<laughs> ตกใจหมดเลย ก็พยายามแอบว่ากูทำหักหรือเปล่าวะชิบหายแล้วของลูกค้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นางทำมาแบบว่าเออให้มันดูมีลูกเล่นให้มันดูกุ้งกิ้งอะไรอย่างงี้ไง
หวีกระจกมีขายไหมซื้อสี่สีรับหวีกระจกค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ ไม่มีขายนะคะบีกระจกไม่มีขายค่ะถ้าอยากได้ต้องซื้อสีสี
เท่านั้น
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
นะ
ดูจีนนอนหลับค่ะอีกคนหนึ่งจาย่าเติมหรือยังคะ ตะกร้าโหลด
ขายดีจนตะกร้าหลุดนะแม่คิดเอาสิ
ขอสีเบอร์4ค่ะ เบอร์2ใช่
ทุกคนกดใส่ตะกร้าไว้ไม่ได้แล้วมันหมดแล้วถ้าสมมติตะกร้ามาปุ๊บทุกคนรีบกดนะคะเพราะหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะจะไม่ได้ราคานี้ราคาเพราะว่าแพ็กเกจของเขาส่วยดูดีมากแม่เชื่อปะหนูไม่เคยชมแพ็กเกจใครเลยแม่เนี่ยแบรนด์พอแม่มาตั้งปุ๊บเนี่ยหนูชอบรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ดูดีมีสไตล์
ใช
บูมรอแบรนด์นี้มาตั้งแต่เช้า
มากๆเลยแม่ ใช่
หรอแล้วเธอได้ใช้แบรนด์ฉันทุกวันปะ
ใช่ต่อไปนี้นะ
ใช้ยังไงใช้ยังไง
ต่อไปนี้หนูจะใช้ทุ
ฉันอยากรู้ อ๋อคือต่อไปนี้แล้วที่ผ่านมาเธอได้ใช้แบรนด์ฉันทุกวันปะ
กวันเลยแม่ ฮะ
นี่ค่ะ1 2 3 4 1คืออันนี้นะคะ1
ใช้สิของแม่
2 3 4แกสวยทุกเบอร์สวยจึ้งแล้วก็ไม่ติดด้วยไม่ติดอะไรเลยตะกร้ามาหรือยัง
ตะกร้ามายังครับ
ยังจ้า
เติมได้ไหมคะ หรือว่ามันจำกัดเป็นร้านใหม่หรือว่ายังไงคะ
อ้าวร้านใหม่ก็
TikTok เรากลับแล้วเหรอ
รับแล้ว
อ๋อ วันไหนพี่ๆดาราร้านจำกัดมาก่อนเวลาได้นะเจนนี่เปิดให้ได้ค่ะ แต่วันนี้เขากลับไปแล้ว เตรียม 11.11 ยิ่งใหญ่ ให้บ้านให้รถ
อืม อันน่ะ
ให้ทุกอย่างกับ FC เลย
ได้แค่นั้น
สรุป
มีอีกตัวหนึง
ตะกร้าใหม่เหรอจ๊ะ
ของพี่ดิวเหรอ อ่ะในระหว่างรอลิฟต์เรามาตัวนี้กันเลย
อ่ะงั้นพี่ดีก่อน
ใช่
นี่คืออะไรคะ
อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งนะ
อืม
ได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
มันไม่ใช่ลิฟต์ถูกไหม
ไม่ใช่สิไม่ใช่ลิฟต์นี่
มันขายได้ เพราะเรารอตะกร้าอยู่
อ๋อโอเค
เรารอตะกร้าเอาไปก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรันไปเรื่อย
เพราะเดี๋ยวถ้าตะกร้ามาปุ๊บก็เดี๋ยวให้เวลาใหม่เดี๋ยวบูมทอดเวลาบาดเจ็บให้ค่ะ
อ่ะมาค่ะขึ้นมาค่ะเจ้าของแบรนด์
นาฬิกาอยู่ที่มือบูม
เจ้าของแบรนด์แม่เก็บไปก่อนนะ เดี๋ยวมีอีก
ได้ครับ
อ่ะใครรอกดลิฟต์รอสักครู่นะ
เจ้าของแบรนด์เชิญค่ะ
ขอทิชชู่เปียกเลยค่ะ เจ้าของแบรนด์เชิญจ้า คนสวย คนใสเหมือนเราเคยเจอกันนี่
มาเลยจ้านะ
ตัวเองโพสต์แชร์เพจเรา Wellness Idol ที่คนตามร้านสี่อะค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นคือที่กับราชาลัยใช่ไหมที่แชร์
เออใช่ สวัสดีค่ะได้เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมันคืออะไรขอโปรก่อนเลยจ้ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ชะลอวัย ใครที่รู้สึกว่าแบบอยากจะแบบเขียนไม่ออกใช่ไหม
อ่ะยังไงพี่ชะลอวัย
ใครไม่อยากแก่ ใครไม่อยากเหนื่อย ใครอยากสมองปลอดโปร่ง
มองไหมตัวมองไหม
เราก็จะใช้ตัวนี้ดิวแกะ
เอาตัวมา จ้ะ
มาเดี๋ยวนี้แกะให้ชงให้ค่ะ
ให้แกะ
มีกล่องเดียวเหรอคะ
มีหลายกล่องเลย
อ่ะราคาโปรมาก่อนเลยจ้ะ
ราคาปกติเนี่ย890 เราจะลดเหลือในไลฟ์นี้ก็คือ590
อืม หู
ลดไปแบบหั่นไปเลย
ลด300เลย
คือจะบอกว่าอันเนี้ย
อะไรอ่ะ คนกดไปแล้วอ่ะยังไม่ได้ขายคืออะไรอ่ะ
เออ
มันติดตลาดเหรอ มันอะไรยังไงอ่ะ
มันดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีสารสกัด
โลด
20 ตัวใน 1 ซอง
จ้ะ
ก็คือปกติถ้าต้องกินอาหารเสริมเยอะๆเนี่ย ต้องกินหลายเม็ดใช่ปะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็จะต้องกรอกปาก แต่อันเนี้ยคือรวมสารสกัดที่จำเป็นต้องได้กินเนี่ย 20 ตัวใน 1 ซองเลย
ช่วยให้
มีเรื่องอะไรบ้าง ผิวแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมอง
อืม
เออ
หัวใจ
หัวใจ
อืม
สุขภาพก็ได
ตับแล้วก็ฮอร์โมน
้
อืม
อย่างสมมติทำงานเครียดอย่าง
ไม่ออกใช่ปะ
จ้ะแม่จ้ะ
เงี้ยเหนื่อยอย่างเงี้ยต้องกิน
โอ้ my god
ออกแดดเยอะๆก็ต้องกินใช่ไหมอันนี้มีคอลลาเจนไดเปปไทด์กับไดเปปไทด์ด้วยจากญี่ปุ่นนะ
ค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลยแล้วก็คน
โอ้โอ้
แล้วพอชิมปุ๊บจะรู้เลยว่ารสชาติมันคือแบบ
มันเบอร์รี่มันแบบ
เบอร์รี่เหรอ
ใช่
มันดีมันดีมันดี
มันเลิศมาก
หอมตั้งแต่อุ๊ย
รสชาติ จะมันค่อนข้าง
แล้วก็คนแบบ
หู ดูสีนะ
สีสวยมาก
จริงๆเราจะมีแบบว่า คนเลย
ขออนุญาตมนุษย์เลยนะพี่
อันนี้ ไม่มีน้ำตาลนะ
ไม่มีน้ำตาล
เลิ
มาชิมกัน
ศ
น้ำเย็นก็ละลายเนาะ
ใช่อ่ะคุณบูม
มาค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูจะชิมให้เพราะหนูนี่นะรอแบรนด์นี้มานานมากหนูไม่เคยมองว่าแบรนด์ไหนรู้สึกดูดีเท่าแบรนด์นี้แม่เป็นแบบ
แบรนด์เขาชื่อแบรนด์อะไร
นูเทรซ่า
อ่า
ช่วยเขาสิ
นูเซตต้า
ดูนะมองหน้าก่อน
เอาใหม่เอาใหม่นูอะไร
นะดู
นูอะไรนะคะ
นะ
นูเซตต้า
นูเทรซ่า
อะไรนะแม่
นูเทรซ่า
เทสเหรอ
นูเทรซ่า
นูเทรสอะ
นูเทซา
เทรส
เทส
นูเทรซ่า
นูเดซ่า
เฮ้ย
ทีทีตัวที
กูจะโดนยกเลิกงาน
เทส
นูเทรซ่าเอาอย่างนี้เ
ไหมเนี่ย
เออ
ดี๋ยวเราจะแชร์ความรู้นิดนึง
จับแม่
นูเทรซ่าเนี่ยย่อมาจากว่า nutrition ที่แปลว่าโภชนาการศาสตร์อาหารนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศส
อืม
อร่อยมาก
อร่อยไหมไม่มีน้ำตาล
อืม
ค่ะ ราคาโปรวันนี้ลดลงมาเหลือ590แต่ลูกค้ากดได้560
ก็คือ 590
บาท
โอ้โห
รีบจิ้มรีบจ่ายจบภายใน5 นาทีนะคะเท่านั้นนะไม่งั้นไม่ได้นะเสียดายโปรอันนี้ดีที่สุดตั้งแต่จัดโปรเลยไหมวะคะ
เนี่ย กินง่ายแม่
ใช่ค่ะใช่
ถูก
เขาไม่
ถูกต้อง
สุดเลย
เคยลด
ถูกสุดแล้วไม่ลดเพราะปกติก็คือ
เขาไม่เคยลด
ไม่จำเป็นต้องลดเลย
เพราะเขามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเขามากอันนี้พูดจริงๆ
ใช่ คือคุณเจนนี่พูดอย่างนี้ก่อนถ้าจะต้องกินอาหารเสริม20ตัวเยอะปะ
อ่าฮะ เยอะ
เยอะ
อันนี้จบในหนึ่งซอง
ฮะ
อืม
แล้วลองดูข้างหลังคือเขา 20ตัวจริงๆแล้ว ingredient เขาใส่เยอะ
ingredient นี่มีใบมีงานวิจัยด้วยนะคะ
อืมมีงานวิจัยด้วยโอ่
ใช อ่ะเอาพูดอย่างนี้ผู้สารสกัดได้ไหม
้ ได
อืม้
อ่ะคอลลาเจนมีแล้วหนึ่ง
อืม
โอเมก้า3มีแล้วหนึ่ง
อย่า
ค่ะ
อ่ะโคเอนไซม์ Q10 หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะมีตังกุยหนึ่ง
ค่ะ
มีกลูตาไทโอนหนึ่งโอ้โหสารพัดอย่าง
ค่ะ
zinc ก็มีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกินอันนี้คือจบไม่ต้องไปกินอะไรอย่างอื่นเลย
หนึ่งกล่องมี5 ซองค่ะคืออันนี้รับเต็มๆเลยเหมือนที่บอกว่า20 ตัวในหนึ่งซอง
ใช่
อืม
คือถ้าสมมติต้องไปกินแยกก็หมดเป็นเดือนละเป็นหมื่นนะ
ไม่แล้วไม่เหนื่อยด้วย
ใช่แม่ตื่นเต้นตกใจมากหนูว่า
ถูกไหมเออ อร่อยด้วย
ใช่จริงๆอร่อยมากทุกคนอยากให้เชื่อบูมนะคะเพราะบูมอ่ะชอบมากๆเลยค่ะกับแบรนด์นี้นะ
พี่ดิวเชื่อไหม เจนเชื่อพี่ดิวดีกว่าตอนนี้พี่ดิวว่าดีไหม
เดี๋ยว ฉันก็เป็นมือใหม่ในการไลฟ์อะนะพอฉันเจออะไรแบบนี้ฉันก็ค่อนข้าง
มือใหม่โอ้ย ก็ตกใจนิดนึง
เออ
เออ
แต่ฉันว่าของฉันมันก็ดีแต่มันก็ดีขนาดที่บูมว่านั่นแหละค่ะ
เอ อ เออ อ่ะกดในตะกร้าได้เลยตอนนี้ราคาโปรดีมาก
โอ้ แม่
ลบไม่ออก
แบรนด์อะไรเนี่ยเออช่างมัน
รีมูเวอร์แบรนด์อะไรนะ
ไม่เช็ดละไปเมื่อกี้นั่นแหละของเรานี่
อันไหนล่ะ
นาที
แหละ
ของเราด้วยแหละ
อ่ะกดเลยตอนนี้นะคะราคาโปรจาก890เหลือ590เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของ
ชะลอวัย
ชะลอวัยคุณก็
Yeah
ผิว
ผิวด้วยผมด้วย
ผิว ผม
สมองหัวใจ
หัวใจด้วยสมอง
ตับ
ครบผู้
ครบ
อ่ะไออย่างนี้ใค
หญิงเราต้องการแค่นี้แหละ
ใช่
ผิวผมสมอง
รชอบดื่มมั่งใครชอบดื่ม
อืม
เหมาะ
ก็เนี่ยอ๋อดื่มอะไรอ่ะนึกว่าดื่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โห
สายดื่มสายดื่ม
อันนั้นต้องบูมอันนั้นต้องบูม
หนูค่ะ
อ่ามันจะช่วย
ใครที่ไม่มีเวลาเอาง่ายๆอยากจะประหยัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่อันนี้แหละเราจะได้ไม่ต้องมานั่งซื้อยิบซื้อย่อยซื้อหลายอย่างถูกไหมคะ
เออ ค่ะ เอ อนี่พี่ดิวบอกแล้วนะว่าลองดูลองดูลองดู
อ๋อโอเค
แค่นั้นไม่มีอะไรมากอ่ะต่อค่ะคุณพี่ขา
อ่ะโอเคอ่ะอยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้ว่าโอเคมันเล็บผมผิวสมองผมผิวสมอง
หัวใจด้วย
หัวใจแล้วก็อายุเท่าไหร่กินได้
อ่ากินได้ตั้งแต่อายุแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ15 ถึง 18อะไรอย่างเงี้ยกินได้ละ
คือเริ่มกินได้เลย
ใช่
เริ่มกินได้เลย
โอ้โห
คือมันไม่ใช่เด็กอ่ะไม่ใช่เด็กกินไม่ใช่เด็กแล้วสตรีมีครรภ์โอเคปะ
วันละกี่ซองดีคะ
คือถ้าอยากสวยแบบคุณดิวใช่ไหมคะก็จัดไปสองสามเลย
2-3ได้เลยบูทบูทแต่ว่าหนึ่งซองเท่ากับ20 อาหารเสริม
ใช่คือเยอะมากอะ
มันจึ้งตรงนี้แหละมัน
อร่อยอ่ะ
จริงๆอยู่ว่าแบบกำลังดีอ่ะก็คือกินไปได้เลยคือหมายความว่า
ไม่เสียเวลา โอ้
กินแทนน้ำคือบางคนจะชอบดื่มน้ำหวานนึกออกไหมคะเราก็ดื่มอันนี้แทนที่แบบว่ามีสารมีอะไรประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเลิศมากตอนนี้ออเดอร์เริ่มไหลรัวๆมาแล้วนะคะใครอยากได้กดเลยสำหรับ นูเทรซ่า
อือฮึ
นะคะเจ้าของแบรนด์ทานทุกวันป่ะคะ
ทานทุกวันค่ะ
เจ้าของแบรนด์ก็ดูแบบแพงมาก
ใช่ไหมบอกแล้วนะ
เนาะ จึง
สวยใช่ไหม
สวย
ไปเสียดายนะไม่ได้กดอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมในค่ำคืนนี้ด้วยสารสกัดและความแพงทั้งพี่ดิวและเจ้าของแบรนด์มาการันตีแล้วบูมอร่อยปะ
กู มึงกูนะไม่เคยกินเออ
อ่ะกูพูดเองดีกว่า ทุกคนคะจะบอกว่านูเทรซ่าเนี่ย
อีเวน
<laughs> เหมือนที่พี่เขาบอกว่าสมองผิวผมผู้หญิงเราต้องการแค่นี้แหละผู้ชายก็หลงไหลแหละ
อืม
สมองผิวผม
ใช่ไม่แต่อันเนี้ยบูมันอยากจะให้เจนนี่กินจริงๆแม่
ผู้ชายไม่ต้องการสมอง
อ่ะ
ไม่เจนไม่มีสมอง
ผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่มีสมองเท่าไหร่วะ
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเวลาทำงานหนักแล้วแบบว่าเบลออะไรอย่างงี้เออ
สมองเรา เออเบอร์เออเบอร์เออแม่หนูเบอร์เออกินก่อน
เออ
อะไรนะ
ฮะ
โอ
ขอ้โทษค่ะขอโทษพี่ๆด้วยขอโทษแทนบูมด้วยนะขอโทษด้วยเร็วๆๆๆอีก1
ยไม่
นาทีไป
เออ
ยืนยันออเดอร์ยืนยันออเดอร์ตามที่บูมว่าเลย
ถูกตามที่บูมว่าเลย เออบูมต้องบอกก่อนนะ
ค่ะ
ว่าตัวเนี้ย
อืม
จากที่บูมกินครั้งแรกนะหนึ่งคือกินง่ายแม่แล้วรู้สึก fresh นะคะเพราะชงกับน้ำเย็น
อืม อืม อืม
อืม
แล้วก็ต่อไปเนี้ยบูมก็จะกินทุกวันเลยนะคะอยากให้ทุกคนเชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมนะบูมชอบแบรนด์นี้มากเลยบูมรอตั้งแต่เช้าจดคร่ำมาแม่
อืม ตอนนี้หมดเวลาแล้วให้อีก100 บ้านไป
มาอีก 100บ้าน
อีกร้อยบ้านอีกร้อยบ้าน
อีก100 บ้านสุดท้ายตะกร้าลิฟต์ได้ยังคะ ตะกร้าลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวแอดมาเลยนะคะในส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของผิว ผม
ผิวผมสุขภาพสมองหัวใจ
สมอง
ตับตับ
ชอบ
ก็คือแบบว่ากล่องเดียวจบ
ตับด้วยหรอ
ใช่ตับแล้วก็ฮอร์โมนกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยเรื่องของตับโดยตรง
ตับด้วย
ชอบจังเลยอ่ะ
ใครสายดื่มควรจะต้องกินผู้ชายสาย
สายไม่มีเวลาหรือเรารู้สึกเหนื่อยอ่ะ
หนูนี่ไง
เรารู้สึกเหนื่อยเพลีย
เพลียแล้วตอนเนี้ย
ยา
ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกิน
สายปาร์ตี้อะค่ะใช่ใครชอบ
ต้องกิน
dance น่ะต้องกินตื่นมาต้องกิน
เออ
บูมชอบแดนปะ
เลย
ยา
เออ
เริ่ม <laughs> บูม ที่ไหนเนี่ยที่ที่เที่ยวอยู่ตอนนี้คือที่ไหน <laughs> ถามก่อน
ทำไมแม่
อย่าลาแม่
ถ้ามันได้จริงๆเนาะ
สุดๆเลยแม่อย่างเงี้ย
สุดเลย
ประเด็นก็คืออันนี้มีงานวิจัยด้วยเออ
ขออีก50 บ้านมา
คือจะกินที่ไหนก็คือต้องเช็คใบอันนี้
ที่รักตะกร้าขึ้น999บวกแล้วรบกวนกดยืนยันด้วยนะไม่งั้นไม่ได้ราคาโปรนี้หลังลงไลฟ์นะคะโปรนี้เฉพาะใน่ไลฟ์สดของเจนนี
ใช
ใช่ค่ะไม่มีแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วนี่แทบจะบีบคอเจ้าของแบรนด์ให้ช่วยลดให้หน่อย
่ ขอตะกร้าลิฟต์มาเลยนะพี่ๆค่ะมายัง
ตะกร้าลิปมายังคะ
เดี๋ยว เราจะทิ้งทวนให้นะคะ กดได้ทั้งอาหารเสริมแล้วก็ลิปให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ในฐานะที่พี่ดิวมา confirm ขนาดนี้
ใช่
แล้วเราก็ทาปากแดงไงแล้วเวลาเราถามหน้าเราก็จะดูลายเนาะ
แต่เนี่ยมันเข้ากับปากพี่
แม่ตะกร้าหลุดไปหมดเลยเหรอคะลิป
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
มา
มาจากลิปที่ยังไงก็ล้างไม่ออกไม่จูบไม่ติดมือค่ะ
อ่ะกลับมาที่ลิปนี่เธอ
ล้าง
แม่
ดู
ไม่ออกเช็ดให้ตายเหอะ
ดูสิ
คือเช็ดคือนางพยายามเช็ดมานานมากเช็ดไม่ออก
ใช้ cleansing แล้วอะไรแล้วก็ไม่ออก ไม่ติดมือไม่อะไรแล้วด้วยไม่ออกแล้ว
ใช่คือแบบว่า
ไม่เป็นไรค่อยขัด
เรารู้สึกแบบไม่หนักปากเลยนะ
ค่ะ
นี่คือทาสองสีทับไปแล้วนะก็คือไม่หนักปาก
นี่ค่ะ ลูกค้า อาหารเสริมยังกดได้นะคะ ขออีกสัก 30-40 บ้านมาเร็ว แล้วก็ในส่วนของลิปนะคะ
ไม่ติดมือ
ลูกค้าขอเติมตะกร้าแป๊บนึงได้ยังคะ มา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 พี่ดิวไลฟ์สดขายของบ่อยไหม
ไม่บ่อย
กำลังเริ่มเหรอ
กำลังเริ่ม
นี่ไงทำแบบนี้ไง แบรนด์หนึ่งไม่ต้องแบบว่า5 นาที 10 นาที พี่ดิวน่าจะทำเก่ง
ก็เนี่ยก็เรียนรู้จากของน้องนั่นแหละเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้บูมช่วยจริงๆแล้วบูมก่อนที่จะเกิดของเจนนี่อะไรเงี้ยนางเคยแบบว่าดิว
ก็ มาก่อนมาของหนูก่อน ชวนไปไลฟ์
นางแบบดิวบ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 ิวนางเป็นน่ารักมากนะ
มาหรือยังคะตะกร้า เดี๋ยวรอตะกร้าลิฟต์แป๊บหนึ่งนะคะ มีผมก็สวย ผิวก็ดี
โอ้ย
ชมไม่หยุดเลยเนาะ
มีคนจีบบ้างไหมคะ ชอบพี่ดิวไง
โอ้ยขอบคุณฉันก็ชอบเหมือนกัน
พี่ดิวเคยทักมาชวนเจนไปเที่ยวไปกินข้าวเนาะ
ใช่เออใช่อยากเอาลูกมาเล่นเออชอบมากเลยอ่ะ
นานแล้วตอนท้องอยู่ สรุปนอนหลับอยู่ข้างบน
นั่นน่ะเอาของมาให้แล้วนะ
ครับ หรือว่าเรารอตะกร้าสักครู่ได้ดีไหมคะ พี่ดิวรีบไหม
คุยเรื่องอื่นขึ้น
ไม่ทราบไงเดี๋ยวสลับพี่
ไม่ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคขึ้นตะกร้าแล้วค่ะ
ตะกร้ามาแล้วเหรอ
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ โอเค
ได้แล้วค่ะ
โอเคตะกร้ามาแล้วจับ
มามา
เออ
เวลาค่ะใครที่รอริฟนะคะใครที่รอริฟนะคะจับเวลาตอนนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้คือ1 2 3 4ค่ะ1 2 3 4
1 2 3 4กดได้เลยค่ะราคาเท่านี้ไม่มีแล้ว
ทิชชู่เปียกก็เช็ดไม่ออกค่ะตอนนี้งงมาก ไม่รู้จะติดทนอะไรขนาดนั้น
399ได้ไปทั้งกล่องแพ็กเกจจิ้งก็คือจึ้งมากเอายังไง
ได้ไหม
สินค้าหมดสต็อก
สินค้าหมดสต็อก โอเค เดี๋ยวขอสลับก่อนก็ได้ค่ะ แล้วพี่ดิวรอแป๊บนึงนะคะ
ถ้าแม่ไม่รีบก็
ได้ค่ะ
ขอเป็นพี่เบนเข้าเลยก็ได้ค่ะ
จะรอก่อน
1 ท่าน